กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะก่อนที่จะไปชมภาพบรรยากาศของโครงการนะคะมิราเคิลมหากุศลคืนชีวิตคุณผู้ชมที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแม่นางรถหรือว่านะคะคำถามต่างๆอยากจะให้อาจารย์แบบลายเซ็นเองก็ตามรีบส่ง
ครับ
SMS เข้ามานะคะแล้วก็ส่งมาที่ 422 1606 วันนี้ผู้โชคดี 3 ท่าน
สามท่านด้วยกัน
มีโอกาสได้รับนะคะล็อกเก็ตบรมครูพระพิราบที่เห็นด้านหน้าแบบนี้นะคะฉะนั้นช้าไม่ได้รีบส่ง SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันค่ะและก็สำหรับนะเรื่องราวของโครงการคืนชีวิตนะคะครั้งนี้อย่างที่บอกว่านอกจากจะไปสร้างบุญสร้างกุศลนะคะที่วัดคลองหมากนะจังหวัดสระแก้วแล้วเนี่ยช่วงประมาณหลังจากเสร็จพิธีหนูก็หาอาจารย์ไม่เจอเอ๊ะอาจารย์หายไปไหน
ใช่ครับ ใช่ ครับหายตัวไปไหน
นะ หายไปไหนแวะไปก็เลยไปเห็นว่าอาจารย์ไปเข็นคุณตาท่านหนึ่ง
ครับ
นะระยะทางเป็นกิโลกิโลเลยนะซึ่งคุณตาคุณยายคู่นี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณกิโลหนึ่งเหมือนกันนะเดินทางมาที่วัดคลองหมากนัดค่ะแต่ว่าบรรยากาศเป็นยังไงทำไมต้องเข็นไปส่งท่านแล้วเรื่องราวเป็นยังไงบ้างชมภาพเลยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะตอนนี้นะคะก็รับบ้านหาทานจิตนะอยู่กับคุณตาคุณยายคู่หนึ่งนะต้องบอกว่าเป็นคุณตาคุณยายใจบุญมากนะคะอยู่ใกล้ๆกับวัดคลองหมากนะที่สระแก้วนี่เอง
ครับ ตรงนี้เลยฮะ ครับ
นะคะต้องบอกว่าท่านเนี่ยเข็นรถคันนี้นะไปที่วัดคลองหมากนะเพื่อทำบุญแต่อาจารย์ได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเข็นคันนี้มา
ครับ ครับ ใช่น่าสนใจมาก
ก็เลยเข็นส่ง คุณตากลับมาถึงบ้าน
มาถึงนี่เลย เหนื่อยมากคุณตาเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
เหนื่อยครับ
<laughs> เพราะคุณตานั่งมาตลอดทาง
นั่งมาแล้วผมเข็นให้มาให้แล้วคุณยายก็เดินตามมา
ใช่แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าด้วยเหตุและผลที่อาจารย์มาถึงที่นี่เพราะว่าคุณตาคุณยายอยู่กัน2คนแค่นั้นเองค่ะแล้วก็รายได้แต่ละวันเนี่ยนะคะประมาณ 100 กว่าบาทเองอยู่กันแค่2คนไม่เพียงพอ
ครับ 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 ใช่ไม่เพียงพอ ครับ
นะมีและเข้ามากุศลคืนชีวิตก็เลยบุกมาถึงที่นี่ค่ะเพื่อที่จะนำปัจจัยส่วนหนึ่ง
ครับ
มาช่วยเหลือคุณตาคุณยายด้วย
ครับคุณตาคุณยายครับนะในส่วนที่ไปทำบุญมาโอ้โหนี่ได้บุญเต็มแล้วนะครับยังบอกว่าเราเจอกันด้วยแรงปาฏิหาริย์พระนี่ครับแล้วผมก็นึกว่าคุณครูหัตถานะครับตอนอายุมากก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ คล้ายๆกันทีนี้ก็นึกถึงแม่บุญชินผมก็คุยกันเล่นๆแต่ไม่นึกว่าชีวิตยถาชีวิตแกเนี่ยเวลาไปไหนก็ตามผู้ชมท่านนะมีหลังที่โกงเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นอยู่ของผมไปมาถามอดีต
อ่า
อบตอดีต
อบต.อดีตอบต.
ผู้ช่วย
จะทราบอยู่นะฮะ
นี่
ว่า
ทั้งผู้ใหญ่และพวกการไปการมาของผม
อย่างนี้ตลอดเลย
นะเขาเห็น
จะต้องจับอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่าต้องมีหินถ่วงนะมวย
อืม
หลังที่โก่งเนี่ยมันจะได้เดินขึ้นดันขึ้นได้แต่ถ้าไม่มีไปไหวไหมไม่ไหว
ค่ะ เดินไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วฮะ
ผอมลงเลย
แล้วคุณยายไม่นั่งเวลานั่งเข็นได้ไหมเคยไหม
บ่เคย
ไม่เคยเลย
ถือว่าผู้เฒ่าตัวผู้เฒ่าสิให้แก่ใจกับบ่ยอมตัว
อ๋อก็เดินไปคู่กันนี่แหละแล้วฮะ
แก่ใจไปต่างหากแก่ตั้งนี้ก็เดินตามหลัง
แกพิการอยู่นะเนาะ ลุงเป็นไรหลังเป็นไรครับ
รถชน
รถชนเลยเหรอ
รถเครื่อง
ตั้งอายุเท่าไหร่อ่ะตั้งอายุเท่าไหร่
อายุตอนนั้น เด็กเขาว่ามันสึกนิดนิดหนึ่งตรงนี้
<coughs> สึกเหรอขอดูนะเปิดหลังได้เป็นไรนะลุงห่วงหลังไหม
ได้
<laughs> เดี๋ยวเก่งย้ายเลย
ใช้บัก
กางเกงสองตัว
อ๋อโอ้โหนี่กระดูกโป่งเลย
แกบักกระตุก
มวยแกนี่
แกมากระตุกเลย <laughs>
นี่เลยโยนี่
เอานะอัดเลยนะ
ส่วน
ครับคุณลุงวงเดือนเนี่ยก็คือเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนมามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมลุง
ใช่
รถชนโดนปุ๊บเนี่ยแล้วก็30 กว่าปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับในสภาพนี้ก็คือพิการแล้วก็ดูโก่งขึ้นมา รักษาไม่หายนะมวยโก่งอย่างนี้ตลอด
ค่ะ
คือที่เราเห็นนะฮะจากโครงการฟื้นชีวิตจะช่วยเนี่ยเพราะว่าคุณลุงเนี่ยไปทำบุญที่บ้านทำบุญที่วัดคลองบางนัด แล้วผมก็เข็นรถแกมานะฮะเห็นแล้ว
ไปประจำ
ลุงนั่งดีๆนะแต่ทุกวันนี้คุณลุงมียังชีพด้วยการใช้เนี่ยแหละฮะเข่งสารร่วมกับคุณยายปวดหัวเป้งแล้ว เอามาดูกันนี่ต่อ
ระวังข้างบน
เอาไม่เป็นไรครับใบละเท่าไหร่ฮะใบหนึ่งเนี่ยการ
นอน
ใบละ
สารเนี่ย
บาท50
1.50 บาท
ครับ
กี่โอ้โหนี่กี่ใบเนี่ย
นี่ละเนี่ยบาทห้า
เนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยนะ
อันเดียวอันเดียว
อันเดียว
ไม่ใช่คือทั้งหมดเนี่ยแต่ละใบเนี่ยก็จะใบละบาท50มือไม่เหลือแล้ว
มันไม่เหลือ
มือเนี่ยสารบาทหมดเลย
บาท
บาทไปไม่เหลือ ครับลำบากไหมลุงบางทีก็ลำบากเนอะ
ลำบากที่ลัง
รู้สึกไหม
ลำบากลำบาก
เทือกับ
แล้วเวลาไปทำบุญทำไมต้องเอารถเข็นไปอ่ะ ลุงขับจักรยานไม่เป็นหรอ
มันเดินตัวเปล่าไม่ได้
ทำไมเพราะอะไรฮะ
เพราะกลัวมันจะหกล้ม
อ๋อ
อ๋อ
ต้องอาศัยขันข้าวขันอะไรเอาใส่รถนี้
ก็เหมือนเป็นรถเข็น
กดพยุงเดินไป
คือที่ผมเข็นรถลุงมาเมื่อกี้สักครู่เนี่ยเวลาไปไหนลุงก็ต้องเอารถคันนี้เป็นรถคู่ใจ
ใช่
เพื่อจะให้หลังมันแอน
ใช่
ดันขึ้นดันไงน้องเงินที่ผม
คือเหมือนเป็นรถเข็นเข็นตัวเอง
ถ้าไม่มีล่ะไม่มีอ่ะแล้วถ้าลุงรถใช้รถเข็นได้ไหม
รถ ก็เดินแค่หน้าบ้านไปตรงนี้แค่
ก็คือเดินไปไม่ไกลใช่ไหมคะ
อ๋อ
นั้น
ถ้าใช้ที่พยุงได้ไหมลุงที่พยุงเดินได้ไหม ได้ไหม
ถ้าเป็นไม้ปกติ
นิดหน่อย เดินได้นิดหน่อยหนึ่งกับไปมันก็
อ๋อ
ผ่านเท่าสิลมนี่นะ
อ๋อเวลาลุงได้รายรับเนี่ยก็คือได้รายได้เนี่ยจากสารนี่อย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีเลยบาท50น้องมวยวันหนึ่งได้เต็มที่ก็เป็นร้อยกว่าบาทดูแลกันสองคนลูกก็คือแยกมีเรียนไปหมดแล้ว
เขามีบ้านมีเฮือนไปเขาอยู่ไกล
เดี๋ยวจะในส่วนโสให้
ลุงไงโชว์ฝีมือในการเนี่ยเมื่อกี้คุณยายทำให้ดูแล้วสารให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ได้
ยังไหวอยู่นะอ่ะมาดูกันแล้วฮะท่านผู้ชม ความไหวคุณยายมาทำมาพร้อมกันแข่งกันใครจะไหวกว่ากัน
โอ้
ยายจ๋า
ยอมแพ้ยอมแพ้
เขาเลยอ๋อแล้ว ขอดูหน่อยครับพี่ใส่ นี่แหละครับ1ใบต่อบาท50ใช้เวลาน้องมั่วจับเวลา คุณยายทำเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบผมจะดูว่าเวลาไปไม่ต้องรีบครับผมจะดูอย่างเดียวนะครับว่าโอ้พอจะได้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะต้องประสานต้องบรรจง
แค่แม่บ้าน
อ๋อแพ้ยอมแพ้ไปเลยยอมแพ้ไปเลย คุณยายอยู่ด้วยกันเนี่ยทะเลาะกันไหมครับ
อย่าถาม
เหรอ
เป็นหลาน
อ๋อเป็นหลานเลย น่าเอ็นดูจริงๆ
ตั้งนี่เกิดหุ่นหลานเพิ่น หุ่นหลานเพิ่น
คือหลานเพื่อนโอ้โห ไม่หอมมันเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่ตอนที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นน่ะคุณตาเขาถูกรถชนเนี่ยแล้วคุณยายเขาดูแลอยู่ไหม
อันตอนนั้นเพิ่นก็อันชนก็บ่ได้อันเจ็บคาทีเด้เพิ่นก็อันพอดีต่อไปอันไปขุดมันรับจ้างเขา
ก็มีอาการ
จะค่อย
อ๋อของมันตอนชนแล้วไม่เป็นไรหรอกแต่ไปขุดมันแล้วรับจ้างแล้วปรากฏมีอาการเกิดขึ้นมาผมเข้าใจถูกต้องนะคุณยายนะ
มัน ปวดขาขึ้นมาให้
อ๋อ
ก็จน
จะโกงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้ไปตรวจเช็คเลย
พร้อมลงเรื่อย
คุณยายคุณตาไม่ได้ไปตรวจเช็คโรงพยาบาลเลยฮะไปเอ็กซเรย์ไหม
บ่เพิ่นบ่ไป
ไป
ไม่ได้ไป ออกไปอยู่หมอเขาว่าไงบ้างครับ
หมอเขาว่าทะเลาะเล็กน้อย
ตลอดน้อยแต่อาการมันสะสมเนาะ แต่ก่อนหลังตรงไหมแต่ก่อนหลังตรงๆเลย
สอง
อ๋อ
ก็
พอผ่านมา20-30 ปีมันเริ่มโก่งเรื่อยๆเนาะ
โกงขึ้นเรื่อยโกงขึ้นเรื่อย
ปวดไหมตอนแรกๆที่จะ
อาการปวดไม่มี
ไม่มีแต่ เรื่องกระดูกมีปัญหาเนาะมันจะเกินเนาะ
ก็เส้นท้องเรามันหด
อ๋อมันยืดเลยนะ
เลยนอนนี่
บ่เคยปวดใจเจ็บเป็นหยังจักเทื่อ
ครับ
มีแต่ท้องหดเนี่ย
ท้องหดอย่างเดียว
ท้องเส้นหด
ครับในนามของครอบครัว Miracle Channel นะฮะโครงการฟื้นคืนชีวิตนะกับครอบครัวนะผู้ที่ยากไร้คนยากจนหรือแม้แต่บุคคลท่านใดที่เดือดร้อนเนี่ยเราก็จะลงพื้นที่โดยพบซึ่งหน้า
อืม
หรือเห็นโดยปัจจุบันทันด่วนหรือมีการแจ้งเข้ามาทางครอบครัว Miracle Channel เราก็จะพร้อมที่จะให้และก็ช่วยเสมอครับน้องมวยครับ
นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่านะเป็น เงินส่วนหนึ่งนะคะที่เราได้มาช่วยคุณตาคุณยายนะคะแล้วก็ในโครงการของ
ครับ ครับ
Miracle มหากุศลคืนชีวิตเมื่อเห็นแล้วเราก็จะไม่ทิ้งกันอันนี้ก็อาจจะเป็น
ครับ
ทุนทรัพย์ปัจจัยส่วนหนึ่งนะให้คุณ
ครับ
อ่า
ยายคุณตาได้ดูแลกัน
ครับ
นะคะแล้วก็ได้ไปดูแลในเรื่องของสุขภาพกันด้วย
อ่า
ครับยังไงก็ตามผมนะขอให้คุณยายและคุณตาสุขภาพแข็งแรงเนาะสองท่านเลยนะครับ
สาธุสาธุ
นะฮะคุณตาคุณยายขอบคุณ
ธุ เรื่องเดินทางไปไหนมาไหนให้ปลอดภัยอายุ
ครับ
เรื่อง
รักษาสุขภาพด้วยนะครับนะขอให้สุขภาพแข็งแรงครับมอบไป
สาธุ
ครับ
สาธุ
อ๋อ
ครับ
นี่แหละค่ะนะต้องบอกว่านะคะเป็นภาพบรรยากาศที่มีทั้งรอยยิ้มและความอบอุ่นที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเห็นภาพอยู่ภาพหนึ่งคืออาจารย์เนี่ยเข็นคุณตา
ครับ
และคุณตานั่งอยู่บนรถคันนั้นเห็นบอกว่า
ครับ
สวดอิติปิโส
ตลอดทางทั้งมวยก่อนที่จะขึ้นรถเนี่ยมันมีเหตุที่มาที่ไปท่านผู้ชมท่านก็จะเห็นว่าผู้ผมเนี่ยยังใส่ชุดเช่าพิธีอยู่เลยนะช่วงที่กำลังจะส่งท่านนะท่านมาลาผมให้ศีลให้พรเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อา
ผมก็จะประคองเพื่อจะเปลี่ยนชุดผมจะไปเปลี่ยนชุดนี่แหละนะเพราะชุดเจ้าพิธีอยู่นะฮะเดี๋ยวจะเลอะมันเป็นชุดขาวก็ปรากฏว่ากลาผมกลับผมบอกว่าอ้าวมีคนมารับเหรอมีรถมาเอง
ค่ะ อา
ไอ้เราก็ดีใจนะฮะลูกหลานมารับที่ไหนได้นะแกต้องเอารถเข็นเพื่อเข็นผมถามว่าไกลไหมบ้านอยู่แค่นี้
ค่ะ
กิโลกว่าโอ้เจ้าพระคุณก็เลยไปเข็นให้แกก็ไม่ยอมหรอกนะตอนแรกๆอ่ะ
ใช่ ค่ะ อา
ทำไปทำมาแกก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็สวดอิติปิโสตลอดเส้นทางประมาณกิโลเศษแดดก็ร้อนแกก็สวดไปเห็นแล้วก็ปลื้มใจเนี่ยแหละฮะคือบางครั้งเนี่ยในจังหวะชีวิตแต่ละท่านไม่เหมือนกันซึ่งท่านเนี่ย80
ใช่ ค่ะ
กว่า
อืม
นะฮะแล้วก็คุณยายก็อายุห่างกันประมาณ10
คุณยาย
กว่าปีนะครับ
เป็นค่ะ นะแต่เขาก็ดูแลกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าได้เห็นทั้งรอยยิ้มเพราะว่าเห็นตั้งแต่ตอนอยู่ที่ในวัดแล้วนะคุณยายตั้งใจมากคุณตาตั้งใจมากเหมือนกันแล้วพอเสร็จสิ้นพิธีเนี่ยเราก็เลยได้เห็นความมหัศจรรย์เกิดขึ้นนั่นคือเรื่องของความรักความเมตตานะของความรักของคู่ที่อยู่กันแบบนี้นะมาประมาณ58ปี
ครับ ใช่ ครับโอ้
ดูแลกันมานะคะแล้วก็อย่างที่หนูบอกแหละว่าหาอาจารย์ไม่เจอเอ๊ะอาจารย์ไปไหนอ๋อไปหาคุณตาคุณยายนี่เอง
ไปเข็นรถเนี่ย ทีมงานก็วิ่งใหญ่เลยครับเพราะว่าผมเริ่มดูบัญชีนะฮะ
จ้ะ
ครับโครงการนี้ยังอยู่ต่อเนื่องตลอดท่านผู้ชมไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าเราบอกแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะไปลงพื้นที่ในจังหวัด
นะก็ ยังอยู่ค่ะ ใช่ บุรีรัมย์
3-4 โรงเรียนนะครับกับโครงการมหากุศลคืนชีวิตครับ
ใช่แล้ว Miracle มหากุศลคืนชีวิตนะเลขบัญชีด้านหน้านี้คือใครอยากจะร่วมบุญกันอยากจะช่วยเหลือนะคะบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากแบบนี้ก็เลขบัญชีด้านหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะร่วมบุญกันได้นะคะก็มากน้อยแล้วแต่กำลังแล้วแต่ปัจจัยค่ะเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณผู้ชมได้ร่วมการทำได้ร่วมการบริจาคเข้ามาเราก็จะนำไปช่วยเหลือนะคะผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วนและต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ30กว่าครอบครัวแล้ว
ครับ
ที่เราได้ลงพื้นที่กันหลายครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นได้มีอาชีพได้มาประกอบอาชีพได้ดูแลแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ได้เห็นว่าตัวเขาเองนั้นไม่ได้ไร้ค่าหรือว่าถูกทอดทิ้ง
ไม่ต้องกลัวนะในโครงการนี้นะประธานมูลที่สถานธรรมลงเต็มตัวนะครับ
อืม
ในการควบคุมดูแลรวมถึงหาทรัพย์ด้วย
ใช่
เรียนทราบว่าหาเงินมานะดูแลมาในโครงการที่เราได้ทำพิธีวันที่14ก็แบ่งส่วนนึงแหละนะฮะแต่ว่า
อืม
มันกำลังจะหมดไปถ้าเราไม่ได้ต่อยอดกันนั้นร่วมคนละบาทคนละสตางค์คนละสลึงคนละร้อยคนละพันนะฮะมาร่วมจิตร่วมใจกันสิ่งตรงนี้นะฮะจะได้เติมเต็มให้สังคมไทยจะได้น่าอยู่เพราะเราเองเราก็ลงในพื้นที่ด้วยสองมือของเรานะฮะจะอุ้มชูนะคนยากไร้นะนักเรียนที่ยากจน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ให้มีทิศทางให้มีความสมหวังครับ
ใช่แล้วนะเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้นะเรื่องราวของแม่นางรถนะคะแล้วก็คุณผู้ชมที่มีคำถามส่งมาทาง
ครับ ครับ
SMS ได้นะคะที่ 422 1606 นั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับใครอยากจะมีโอกาสลุ้นผู้โชคดี 3 ท่านลุ้นกันได้นะตอนนี้เดี๋ยวเรามาในส่วนของ SMS กันบ้างคุณผู้ชมอย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบนะคะศรัทธาครูบูชาพระขอครูและทีมงานมีความสุขนะคะจากคุณกฤชพลนะถามเรื่องของเงินแล้วก็งานส่วนบ้าน
ครับ
45/80
ครับ
เป็นอย่างไร
ลายเซ็นเช็คได้แล้วนะครับอ๋อลายเซ็นได้แล้วโอเคนะฮะลายเซ็นเฉยๆนะไม่มีเช็คนะเอามาดูกันนะครับ
ลายเซ็นได้แล้ว ได้แล้ว
คุณอะไรนะ
คุณกฤชพล
กมลกิจพลนะครับก็บอกว่า
จ้ะ
45/80 บ้านเป็นไงบ้านนี้นะครับควรจะทำบุญบ้านบ้างได้แล้วนะครับเพราะว่าช่วงใกล้เมษาเนี่ยคือเรื่องของพระภูมิเทวายังไม่ได้ไหว้อย่างต่อเนื่องฉะนั้นแล้ว
อืม
มีโอกาสทำบุญนะฮะแล้วก็รวมถึงทำสังฆทานอุทิศนะฮะสัก4ชุดนะครับให้กับพระนะได้แล้วนะน่าจะเป็นผลดีกับตัวบ้านนี้นะครับ
อืม นะ
ครับผม
SMS ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
SMS ต่อมาคุณวิชาญ
ครับ
ทะเบียนรถ 464 นะบูชาอะไรดี
รถอะไรเอ่ยนะน้องเว้ยไม่ได้บอกนะทะเบียนอนะครับน่าจะเป็น
ไม่ได้บอกมาค่ะ
ไม่ใช่น่าจะเป็นรถเครื่องไหมไม่น่าจะใช่นะครับนะครับเอามาดูกัน464นะครับบูชาอะไรดีนะครับ เป็นกุหลาบสีชมพูนะฮะแล้วก็บูชาในวันจันทร์นะครับเป็นอำนาจเรื่องการเงินนะเป็นสะสมเรื่องการทองความคล่องตัวจะมีแต่วิชาเนี่ยระวังใจร้อนวู่วามขับรถเร็วจะมีปัญหากับรถลาใกล้ๆสี่แยกเฉียวชนอุบัติเหตุเล็กมีแต่ณตอนนี้ดูแล้วเหมือนจะผ่านแต่ก็ต้องระวังไปอีกประมาณสักเดือนนะครับจะได้มั่นใจได้นะวิชาญอย่าประมาทแล้วกันนะช่วงนี้นะครับ
จ้ะ
วิชาญนะลายเซ็นครับ
คุณวิชาญนะคะด้านบนนั้นคือเบอร์โทรศัพท์ที่คุณผู้ชมสามารถโทรมาลงทะเบียนนะคะสำหรับพิธีไหว้ครูที่จะเกิดขึ้น
ครับ
4 และ 5 เมษายนได้ SMS ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณสุรศักดิ์นะคะแม่ย่านางรถนะคะ904 สีน้ำตาลทองชอบอะไรครับเหมาะกับเขาหรือเปล่า
เหมาะกับใครเหมาะกับ
เหมาะคุณสุรศักดิ์หรือเปล่า
จริงๆไม่ค่อยเหมาะกับผมมากกว่าครับคันนี้นะโอ้ยเขาดูแลรถดีรถคู่ใจรถเป็นเพื่อนยากรถเป็นมิตรแท้ฉะนั้นคันนี้เหมาะกับคุณมากๆไม่เหมาะกับผมแล้วครับแต่ว่าสีน้ำตาลทองนะฮะแรงปะทะขูดขีดมีแต่ไม่ถึงกับเฉี่ยวชนนะครับยังส่งเสริมเติมเต็มให้กับหน้าที่การงานและการเงินอย่างสมบูรณ์อยู่นะครับฉะนั้นไม่มีปัญหาฉะนั้นสุรศักดิ์แล้วถ้าจะแนะนำก็คือมาลัยกรนะมาลัยชายเดียวแล้วก็ไหว้บรมครูพ่อแก่ปู่ฤาษีในวันพฤหัสข้างขึ้นวันครูนะวันเกิดของคุณนะ
อืม
ในช่วงก่อนเพลจะดียิ่งเลยครับ
จ้ะคุณสุรศักดิ์ค่ะ
แนะนำ คุณสุรศักดิ์กับลายเซ็นนี้ครับ
และใครที่รอคอยนะคะหนังสือลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนะคะต้องบอกว่าตอนนี้นี่ทาง
ครับ
C1 เองนะก็กระจายไปนะทั่วที่แล้วนะเดี๋ยวใกล้ๆจะมาบอกวันที่แน่นอนกันนะแต่ว่าตอนนี้เตรียมตัวรอกันได้เลย
ครับ ส่งแรงใจให้คุณฐานนะครับเพราะแต่ละเม็ดเงินเนี่ยนะครับก็น้อมนำเรื่องของการกุศลแล้วก็รวมถึงต่อยอดในสิ่งที่นะท่านอาจจะได้อำนวยอวยชัยนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมกุศลร่วมกับครัวฐานนี่นะครับ
จ้ะ SMS ต่อมาค่ะ คุณสรันนะแม่ยานางเป็นอย่างไร
ครับ
1308 ค่ะ
แม่ยานางนะครับแม่ยานางเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้นะฮะเรียนทราบว่าแม่ยานางคันนี้ไม่ชอบเรื่องของสุรานะห้ามถวายเรื่องสุรานะครับแล้วก็รวมถึงถ้ามีโอกาสไหว้แม่ยานางคันนี้ควรจะใช้ฟังดีนะฮะมันจะมีองุ่นนะครับแล้วก็แก้วมังกรนะรวมทั้งส้มโอนะฮะ3อย่าง3สิ่งนะไหว้ในวันพระข้างขึ้น8ค่ำ15ค่ำดีครับนะฮะคุณสลันครับ
อืม จ้ะ คุณผู้ชมส่ง SMS เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นกันได้นะคะจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีกันด้วย
เชิญครับ
ตอนนี้นะคะมาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ม่วยอาจารย์หัตถจิต
โอเคขอบคุณครับผมครูอัศจิตสวัสดีมากครับนะฮะผมครูอัศจิตครับ
จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ครับเอา
นะคะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อวลีรัตน์ค่ะ
คุณวลีรัตน์ส่งภาพถ่ายเข้ามาให้อาจารย์หัตถาได้วิเคราะห์กันด้วยนะ
ครับ
แล้วก็เลขทะเบียนรถ2151
ลำดับต่อไปนี้นะฮะครูอัฐานามสกุลหัตถจิตนะครับกำลังจะวิเคราะห์เลยกันนะฮะเอาคุณวรีรัตน์นะครับจากลายเซ็นเส้นสายประกาศชีวิตต้องเตรียมเปลี่ยนแล้วต้องเตรียมเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าเส้นนี้
ค่ะ
เป็นเส้นที่เรารู้สึกว่าคิดเยอะทำเยอะแต่ตังค์ไม่เหลือนะครับเงินไม่ค่อยงอกเงยเท่าที่ควรคุณวรีรัตน์นะครับแล้วลักษณะนะถ้ามาถึงเรื่องราวของรถลาบ้างนะคุณจะได้เรื่องราวของรถคู่ยากนะครับเปลี่ยนไม่ได้นะเขาเองเขาเป็นรถเหมือนกับว่าเป็นรถครูบาอาจารย์รถพ่อรถแม่นะฮะเราเก็บไว้นะฮะเราอย่าไปเปลี่ยนนะใช้ได้นะแต่บางครั้งตอนนี้จะดื้อบ้างนะเรื่องกับเรื่องเครื่องเรื่องอะไรนะครับยังไงก็ต้องตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วกันใกล้ๆไม่มีปัญหาแต่ว่าผมว่าไม่ใช่รถที่ว่า ใช้แล้วไม่ได้คุ้มค่านะเขาใช้คุ้มค่าจริงๆคุณจะเปลี่ยนสีน้ำเงินเป็นสีที่ถูกโฉลกกับคุณด้วยนะครับน้ำเงินเข้มๆเนาะนะฮะ จะเป็น
อืม
อาจารย์คะคันนี้สีเขียวเข้มอะค่ะ
ลักษณะนั้น เขียวเข้มใช่ไหมเอาโทนน้ำเงินนะฮะถ้าผมดูนะฮะ
อืม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ภาพที่ส่งมาอาจจะไม่ชัดเจนสีพวกนี้เป็นสีที่ถูกโฉลกกับคุณเขียวเข้มอะไรต่างๆนะฮะแต่ถ้าเป็นสีขาวสีแดงเลี่ยงๆนิดนึงเพราะว่าคุณจะไม่ถูกกับสีแดงนะฮะแล้วก็สีขาวนะแล้วก็มีเลข1กับเลข3ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะฮะว่าจะเป็นเลขบ้านทะเบียนรถนะครับจะถูกโฉลกกับคุณโดยตรงเลยนะฮะเป็นอย่างนั้น แนะนำนะครับแนะนำว่าถ้ามีโอกาสนะครับนำมาลัยนะฮะมาลัยเป็นดาวเรืองเลยนะฮะไหว้สักการะวันเสาร์รถคันนี้จะถูกโฉลกวันเสาร์นะฮะส่งเสริมเต็มๆด้วยการไหว้สักการะแล้วก็ตั้งสติก่อนสตาร์ทนิดนึงแต่ผมว่าใช้ความเร็วก็คงไม่มากนักยังไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ตามก็เป็นกำลังใจให้นะครับมีโอกาสก็เจอกันในวันไหว้ครูรวมถึงลายเซ็นคุณวรีรัตน์ต้องเปลี่ยนนิดนึงไม่งั้นเงินรั่วนะฮะเงินเป็นที่พึ่งกับคนรอบข้างครับ
ค่ะ อาจารย์คะ
ค่ะ
อาจารย์เคยให้ลายเซ็นหนูมาแล้วค่ะตอนนี้หนูก็กำลังหัดเซ็น
ต้องเปลี่ยนนะฮะ
อ๋อหัดอยู
อยู่ค่ะ
อ๋อ่ได้แล้วนะฮะพยายามเปลี่ยนเพราะว่าถ้าลายเซ็นเก่าเราไม่ได้เวลาไปเซ็นธนาคารเซ็นแบงค์เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
อืม
รีบเปลี่ยนแล้วส่งมาให้ดูบ้างเลยครับจะเป็นอย่างไรนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับเจอกันวันไหว้ครูนะครับ
อาจารย์คะหนูมีเรื่องขอสอบถามได้ไหมคะ
ได้เลยหนึ่งคำถามเชิญครับ
ค่ะเอ่อ พอดีว่าตอนนี้หนูหัดทำเค้กขนมเค้กอยู่ค่ะ
โอ้โหน่าทานจัง
และหนูพอจะไปรุ่งไหมคะสมมติว่าเราต้องออกจากงาน แล้วเราไปทำอาชีพเนี้ยค่ะ
โอเคนะฟังนะ ขนมเค้กนะฮะ
อืม
เบเกอรี่
ค่ะ
ต่างๆนะ
ใช่ค่ะ
นะคือให้ทำควบคู่กันแล้วก็รวมถึงถ้าเป็นไปได้โอกาสหน้าเปิดร้านกาแฟอร่อยนะคือว่ากาแฟดวงดีนะครับ <laughs> ครับ
อา
คือให้ของน้ำไปด้วยนะควบคู่กันไปคุณมีเวลานะฮะมีเวลาอีกประมาณไม่เกิน1ปีคุณได้ออกจากงานที่ทำแน่ๆนะครับอยู่ไม่คุ้มค่าเป็นนายเขาไม่ได้เหนื่อยและก็เก็บตังค์ไม่พอแต่ถ้าออกมามีโอกาสนะฮะพรั่งพรูเรื่องการเงินตอนนี้ภาระเยอะขึ้นนะอย่างไรก็ตามอดทนไปก่อนนะฮะอดทนทนใจไปก่อนนิดนึงให้ขยับขับเคลื่อนไม่เกินอีกประมาณ 6-8 เดือนออกแน่ๆครับแต่ช่วงนี้เข้มข้นแต่รสชาติยังไม่ค่อยเข้มข้นนะยังต้องฝึกปรือนิดนึงเพิ่งฝึกหรือเปล่าเนี่ยครับ
อืม ค่ะ อะไรนะคะ
เพิ่งฝึกไหมหมายถึงว่าไอ้ของที่ทำเนี่ยนะครับพวกเค้กพวกอะไรเนี่ยนะครับพยายามนะฮะพยายามอีกนิดนึงนะรสยังไม่ค่อยเข้มข้นหรืออาจจะเรียนรู้กับขนม
อ่า ใช่ค่ะเพิ่งเริ่มต้นค่ะ
เอแคร์อะไรเนี่ยใช่เอแคร์ไหม
อ้อ ที่มีครีมอะไรอย่างงี้อา
ที่มีครีมอะนะใช่ไหมคือทำประเภทนี้มือขึ้นนะฮะแล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นพวกน้ำที่เป็นน้ำสมุนไพรเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็มีนะฮะอะไรที่สามารถบรรจุขวดได้นะทำนะ
อืม
ไม่แน่นะวันหน้าอาจจะมีน้ำหัดอะไรนะ
ค่ะ
อา
หัตถาทิพย์เงี้ยนะฮะ <laughs> มีมาดื่มกันก็ได้นะครับใช่ไหม
ใช่ ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่แต่คุณทำอ่ะอย่าทำน้ำดื่มให้ทำน้ำที่เป็นน้ำสมุนไพรนะครับแล้วก็พยายามให้ทดลองชิมก่อนแต่ขนมผมว่ายังไม่ค่อยอร่อยมากมีเวลาเหลืออยู่นะครับ จะออกมาช่วงนั้นเลยค่อยดีนะครับมันจะดีขึ้น
ค่ะ
นะ
อาจารย์คะขออีกนิดนึงได้ไหมคะ
อีกนิดสุดท้ายครับเชิญ
ลูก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 กุมารทองของหนูเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เดี๋ยวก่อนนะต้องถามว่าลูกๆและน้องกุมารทั้งหลายเป็นอย่างไรบ้างเขาเองเขาเหมือนว่าซุกซนแต่เหมือนจะยังไม่ได้กินอิ่มหนำสำราญพอเพียงนะครับเพียงพอนั่นเองนะครับแนะนำนะครับ
ค่ะ
นำช็อกโกแลตแล้วก็ใบสีปักชามนะฮะเคยได้เทียบเชิญยังเคยได้เทียบเชิญไหม
ยังไม่เคยค่ะอาจารย์
เดี๋ยวส่งเทียบเชิญให้ คุณวลีรัตน์ด้วยดีไหมครับการไหว้เทียบเชิญก็คือบอกกล่าวพระภูมิเจ้าที่ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วน้องกุมารทั้งหลายก็จะได้รับอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ
โอเคตามนั้นนะครับ
จ้ะเอาล่ะนะค่ะ
คือหนูต้องส่งจดหมายไปให้ที่รายการใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ส่งมาหารายการหัตถานะครับครูหัตถจิตนะครับ ครับ
ค่ะขอบพระคุณมาก
ผมมาชื่อครูหัตถานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับนะฮะ
จ้ะ
คนก็จะจำได้ชื่อหัตถจิต
อาใช่
ขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จำชื่อเป็นรายการเอาจ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับเห็นแล้วก็ชื่นใจดีและอีกร้านหนึ่งที่จะเพิ่มเติมนะครับ
ได้ นะเอาล่ะมา
ค่อยๆทำ
จ้ะมา SMS กันต่อเลยเพราะว่าตอนนี้ผู้โชคดียังมีโอกาสลุ้นถึง3ท่านด้วยกันนะ
มาเอสเลยครับ เอาคันนี้เลยไหมเอาบรรจงนี่แหละฮะรับไป1เหรียญเลย
เอา เอาล่ะ
ง่ายๆดีครับ
ตอนนี้เลยเหรอคะอาจารย์มอบ 1ท่านเลยคุณบรรจง
ตอนนี้เลย เห็นไหมฮะ เจอปุ๊บแจกปั๊บอย่างนี้แหละครับบรรจง
แล้วก็แม่ย่านางด้วย 518 5186บูชาอะไร
นะ 5186แนะนำบูชาสักการะมะลินะครับมะลิเลยไม่ต้องมีดาวเรือง นะมะลิแล้วก็ควรจะนะบูชาสักการะองค์พระพิฆเนศด้วยนะแต่ต้องเป็นสีดำนะครับนะวางไว้ข้างซ้ายมือของรถลานะในวันไหนในวันอังคารเป็นอำนาจทรัพย์เรื่องการเงินจะคล่องตัวแนะนำตามนั้นเลยครับคุณบรรจงกับลายเซ็นนี้นะครับเป็นการเสริมธาตุทั้งสี่
แล้วก็เป็นผู้โชคดีด้วยสำหรับล็อกเก็ตบรมครูพระพิราบท่านแรกแล้วนะ SMS ต่อมาเลยค่ะ
ครับ มาที่คุณ
คุณนงนุชเลขทะเบียนรถ817สีขาวเป็นอย่างไรคะ
สมพงษ์ดีฮะคู่กับคุณทันทีเลยเพราะว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีเปรียบเสมือนเรื่องของบริวารเรื่องของการเงินดีแต่นิดเดียวนะถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของการเงินที่คล่องตัวนะฮะเลข8เนี่ยถ้าเวลาเอาไปใช้นะในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับกับรถลาเนี่ยต้องระวังนิดเดียวกับเรื่องของการเงินมันจะมีปัญหาเพราะอะไรถ้าเงินลงทุนแค่นั้นเองนะตามหนี้ไม่เก่งฉันรถคันนี้หยิบยืมสบายแต่ถ้าตามหนี้เสียใจครับไม่ค่อยได้ผลนะสีขาวยังถูกโฉลกอยู่นะครับแนะนำคุณนงนุชกับลายเซ็นนี้เลยนะครับ
คุณนงนุช ใครมีคำถามรีบส่ง SMS เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นกันได้นะคะ
ครับคุณนงนุชครับลายเซ็นครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวก็สำหรับใครที่อยากจะลงทะเบียนกันนะวันที่ 4 และ 5 เมษายนสำหรับพิธีไหว้ครูนะคะก็สามารถโทรลงทะเบียนกันได้ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ